ภูจอมเปี้ยว นครศรีธรรมราช เส้นทางค่อนข้างออฟโรด สำหรับใครที่ชอบ Enduro ออฟโรดก็ work ครับนี่เรากางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ พบกับคุณครูพาเที่ยวอีกแล้วนะครับ
ครับ
ครับ วันนี้เราจะไป กางเต็นท์ใช่ไหมลูก
ใช่
เออเราจะไปกางเต็นท์นี่แพมเพิร์ส เอาไปเพียบเลยแพมเพิร์สยังไม่ได้ใส่กระเป๋า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปรับหมามีกันใช่ไหม
ใช่
เออเราจะไปรับหมามีกัน เดี๋ยวเราจะไปรับคุณครูกันที่โรงเรียนนะ
ค่ะ
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านกันแล้วนะครับ กำลังขี่รถไปรับคุณครู ก็มีฝนตก นิดหน่อย ให้พอคลายร้อน เดี๋ยว ไม่รู้ว่า ฝนมันจะตกไหมนะครับ วันนี้ที่เราไป คาดการณ์ว่าจะไปภูจอมเปี้ยว ของจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ที่อำเภอฉวาง มันอยู่เขตรอยต่อกับจังหวัดสุราษฎร์อะ แต่ว่า ถ้าฝนตกหนักถึงขั้นว่าเสี่ยง ก็ กะกันว่าจะไป เขาศูนย์ เพราะเขาศูนย์มันทางมันไม่ได้ ทางมันสบายรถเก๋งก็ไปได้ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ใจก็อยากไปภูจอมเปี้ยวครับ เดี๋ยว ลองดูครับว่าเราจะได้ขึ้นสมใจอยากหรือเปล่าวันนี้ ไปครับไปกันต่อ เดี๋ยวไปรับคุณครูที่โรงเรียนกันครับ ตอนนี้น่าจะใกล้เลิกแล้ว น่าจะพอดี ไปกันครับ
ป๊าป๊าพี่สาว
อืมพี่สาวเหรอ
ใช่ พี่ชาย
อ๋อพี่ชายด้วย ไปรับหมามีกันเลยนะ
ไปเล่นแบบนี้กันเลย
รับแล้วไปไหน
ไปบ้าน
อืมไปกางเต็นท์ไม่ใช่เหรอ
ไปกันเลย
เออ ไปกันเลย
เย้
เย่ ไหนมามีอะไรดิน เออตอนนี้
ทำไมอะไรไม่ผูกผมมา
ยังไม่ได้ผูกเลย เรามารับคุณครูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลย พร้อมไหมอ่ะ
ว้าว
อืม
<laughs> ไปกันเลย
พร้อมกว่าเพื่อนนะเธอนะ
อ่า ไป ไปกันต่อ
สำหรับลานที่เราจะไปกางเต็นท์ในทริปคลิปนี้นะครับ ก็คือภูจอมเปี้ยว เป็นป่าชุมชนของอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เส้นทางจะเป็นอย่างไรก็ไปลุ้นกันครับ เห็นมีสอบถามไปเขาบอกว่าเป็นทางออฟโรดประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดูทางไปแล้วกันครับผม
เดี๋ยวปวดฉี่ไปเยี่ยวเลยเดียวก็ ดารินปล้ำเนี่ยนะ โยนวดมันจะไล่เอาไว้นะ อุ้ยระวังลูกระวังปากมามัน
ระวังปลายปากลูก
ปากรีบเลยนะ
นี่เราอย่าว่าเลยว่าเจ้าเกณฑ์คือมาคนบุกเบิกหวดที่นู่นมาเจอได้ผู้ในตรง
ปาก มัน
มัน
ไม่ก็มาตัดยางก็มาทำไม่จะตัดยางให้นะ
ที่ว่ามาบุกเบิกกันสิ
เขาน่าจะมาตั้งตั้งเอาสีกันมานั้น
โอ้ คนเล็กคน
เขาก็เยอะไงคนในตัว
คุณมา
แต่วันนี้เดินนั่นพี่ชายคนในตัวนะ
มัน
โอ้โห
ปากดีนะครับ
เพราะว่าข้าวกับที่ซึ่งการเลี้ยวมันขึ้นนะ มันไม่ได้อิสระมันตอนกับช่อง
อ๋อมันนืดอะน้อง
มันมันจะขึ้น
อ๋อแต่ว่า
มีเดียวเดียวที่ทำได้ตอนนี้เดี๋ยวไอ้เหมือนกับช่องคือมิตซู
อ๋อ อ๋อ
แต่มิตซูได้เช่มแล้วเออ ไอ้นั่นไอ้
มิตซูบิชิ
มันมิตซูได้เช่มมือทุกปีรุ่นเล็กมิตซูได้เช่มรุ่นใหญ่ฟอร์ดได้เรปเตอร์
มันไงช่วงหน้าไม่ได้เลยเลย
ไอ
รับให้มัน
เอเชียโคดกันซี่
อ๋อมิตซูบิชิ
มิตซูได้เช่ม
อ๋อ
สองปีซ้อนแหละ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งการนั้นรุ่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 นเล็กรุ่นรุ่นรุ่นตัวไป แต่พอรุ่นรุ่นใหญ่ยันไปได้เรปเตอร์เรปเตอร์เดิมเดิมเม็ดทุกอย่างเลยยางเลยก็ยางเดิม
อ๋อเดิมเดิมเป็นแต่คือทำสติกเกอร์นะแต่งรถตะวันเนี่ยมัน
มันกับจูนจูนก็จูนเพนเลย
อ่า
อืม
รังกันมาครับมูนี่มูมูจุดนั้นครับป่าจ้าเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โดนคุณ คนบุกเบิกไอ้บุกเบิกบนไอ้เบียมันมากเลยไอ้ที่ว่าสไลด์หลงโคนไปนี่เหี้ย
กลับบ้านถึงกลิ้งไปเลยนะ
สุดจริงอย่างนั้นสุดจริงสไลด์หลงโคนนี่อ่อนมาปลูกตอนที่ว่ามาใส่ปุ๋ย
อืม โอ้โอ้
ไม่มีที่ให้จอดเลย
อะไรอะ
ที่ให้จอด สักเดียว
ผม
ถ่ายรูป ที่จอดก็ช่วย
ถ้าถ่ายรูปก็ต้องเป็นวิวแบบนั้นเลยแจ๊ก
มันไม่มีอ่ะ
มัน
ที่ว่าเป็นเวิร์นนั่นเลย
แต่มันไม่มีที่จอดรถไง
นั่น
จอดเลยได้จอดสามคัน
อืม
นี่ครับช่องกับผมครับขึ้นมาได้นี่กันตะบนนี้
เวฟอย่างขึ้นมาได้
ไอ้
เอาเวฟอย่าไปเร่ง
เวฟ
ยา
เลยเวฟมัน
เว็บในตำนานเนาะ
เวฟอีกนะ
ทำไมถึงขับช่องกับผมพาขึ้นมาได้แล้วจะปาปันเนี่ย
เว็บที่จะเออแต่ว่า
แต่ถ้าว่าฝนตกกัน
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เอากัน ฝนตกมันมาไม่ได้ความสามารถมันน้อย
ใช่ถูกไหม
ดินเน้นปึ๊กเลยนะเจ๊กนะ
อืมก็ขึ้นกันจนว่า
มัน
อืมไม่มีรอยแดงเลยเลย
นี่ เราทำเรียนไง
เน้นปึ๊กเลย
อ๋อก็ทำชวนนึงโตขึ้นไปรถยนต์ก็ได้รถเครื่องก็ตายบางที
อืม
เกียเดินกี่วันมาว่างทั้งหมดนี้จนกว่าบุกเลย
คนก็ แน่นอน ทำทาง
ไม่เห็นเสื้อคนเกี่ยวแล้วกันเดียวเนาะ
นัวเกปีหนาวนะ
อืม
ขอบคุณครับ นี่ปู่จอมเปียวทุกต่างเลยเลยนะ ขอบคุณมากครับ อ๋อ
ฮะ ไม่เห็น
อ๋อ นี่ไปได้เลยไหม
สักเดียว
เร็วจัง ไป
<laughs> ไม่ปลื้มจางไปแล้วจ้ะ
สองนี้
โยดขนาดนี้จาง
โอ้ เคยเลี้ยงไม้อ่ะ
จางไอ้นั่นเขาอนุรักษ์
เออ มาดารินดารินดารินอย่ากวนมานั่นตลกไม่เอา
นั่งดีๆลูก
เดี๋ยวโอ้โหดีนะมี
หรอก นี่มีช้างนี่กวนช้างนี่หรอกเนาะ
ขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับ
ช้างนี่นะ เราต้องรักมาก
ฮะ
ขึ้นทางนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่ครับภูจอมเปรี้ยวไปทางไหนครับพี่ไปโอ้
ขึ้นทางนี้ใช่ไหม นี่เก๋เก๋เลยคนดูเลย
ตั้งช้างไปทางไหนครับพี่
อ๋อจางมาจางเนาะ
โอ้คือมันเดินประจำมันใช่ไหมเส้นประจำมัน โอ้
อ่า
มันมาต้นรับรู้ ได้ครับ
โอ้โอ้เวลามีใครขึ้นมาผีมันจะขึ้นมาดูก่อนโอ้
ครับ
อืม
เออกูนี่ก็ปากดีกูว่าจะไม่มีสิงโตกันวะคิดว่าเขาคือว่าเอาหมูมันมาติดพรำเพลือมึงเข้าใจไหมเจ๊ก เจอเจอเจอช้างไงกันเจอไม่เจอนกยุงกันหลังวะ
ไม่มีนกยูงเลยนี่
เออ
มีนกยูง
แล้วปลายมันมีนกยูงงั้นใช่ไหมเด็กนะ
พี่นึกว่าเอามาติดพรำเพลือ
อืม
ว่าเป็นธรรมชาติ
อืม แต่ว่ามันนี่ป่าใหญ่จริงแต่ว่ามีก็มันก็มีกันนะ
มีช้างยี่ อ่ะ มี
นู่นกลวยกลวยไม้บัตรประชาชน
ฮะ
กลวยเตือน
เว้ยเพื่อน เดี๋ยวมึงลองจอบตีลาได้นี่บอกกันที่แคมเตือก็ผักนอนก้นก็ปีต้น อีกาสิบกิโลว่าคนชายเดินป่าม้าไป
ได้จริงๆรับไปดิ โยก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  จะหลับแล้วเหรอ ทำน้ำมันดิ
ก็ตอนตอนเช้าถ้าลงก็ต้องใช้เวลาผันปลื้มก็ช่องชั่วโมงติดเลยเจ๊ก
ข้าลงแล้วสักชั่วโมง
ชั่วโมงนิดๆนะ
อืมโอ้
ไม่ยาก มันเคลื่อนเลย
มัน
อืม ขึ้นแบบนั้นเลย ข้างบน
โอ้ย
อย่างนี้เลยนะ
เลย
ข้างบนค่อย
เกี่ยวไอ้แค่ทึ่งเลยวะ
ข้างบนค่อยครับคนบ้านบ้านบ้านในน้องปีก็อันนั้นเลย
เออ
เออของเขามันคือแบบไม่รีบไม่ร้อน
ออโต้อยู่คันนู้นใกล้ถึงแล้ว นัวเล่นแล้วได้บ้างค่ะ
ไม่รู้ว่าขึ้นชุ่งไว้ก่อน
สามแยกกันหน้าเขถึงเลวมันเข้าหน้าติดปลายนะสินะ
มันเยกซอยมากเกิน
ติดเออติดปลายสักนิดผ่านเนียนติดปลายสักนิดหนึ่งทีวะเพราะว่ามันกำกึ่งเร็ว
จอยมา ใช่ คนไม่ดู
แต่ผมจบขาดขึ้นมาถึงในยินเที่ยงนี้ผมจบนั้น เหมือนก็รำรูมุนเอกแต่ผมไปเลย
เนี่ยมีความยึดเทือน
ว้าว นู้นดูดิ
ทางหลงที่ผมกล้าทีวะ
ว้า ว ได้แล้ว
ทาง
อะไร
ทางน้อย
ฮะ
ทางนี้
ทางหน้า
นั่นเลยนะติดปลายอ่ะ
อืม
รวมไปได้ทุกทาง
จะวนไปไหม
เออไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ผมเชื่อสัญชาตญาณเขานะ มัน
บ้านเรื่องอะไร
โอ้ ไม่มามาหักมุมไปเลยนะ
โอ้ขอโทษ
มันตรงนี้เนี่ยถูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกเอดีว่าต้องฮะ
เออดังครับดัง
พี่พี่ชายลงเลยที
เดี๋ยวเดี๋ยวผีบอกผีบอกไอ้นี่ต้องบอกไอ้นี่ต้องบอก
อ๋อ ตรงถ้อยตึงอะไรช่วยเลยอะไรลังนี่ก็
ไอ้นี่ต้องบอก
มาเลย นี่ตรงนี้เลย
อืม
มันเป็นงอแล้ววะ งอเลย
นี่จอดนี่ก่อนนะ ไปเลยว่าลงตรงไหนอะหน้าปลายนู่นทั่วเปิดนะ
ครับเมื่อวานเรามาถึงก็ฝนกระหน่ำไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย ฝนตก นี่ก็เป็นเช้า อีกวันหนึ่งบนภูจอมเปี้ยว
ป๊าป๊า ต้องได้ไปขายด้วย
อ่ะได้ได้ไปไปเอาเดินไปดูไป อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเดินไปก่อนได้ดินเดินไปก่อนไปดูหน่อย ระวังลื่นนะไม่ต้องรีบ ทะเลหมอกได้ดินระวังนะ โอ้ ระวังนะจ๊ะเธอ ปทุมกำลังละเลงถ่ายรูปอยู่ ระวังลื่นนะลูก
ไม่ไปขายเลย
ได้เดี๋ยว
ไม่ไปขายเลย
โอเค นี่ โอ้เอาเอาเอา เอามามา เดี๋ยวเดินไปก่อนเดินไปก่อน เดินไปก่อนระวังลื่นไม่ต้องรีบลูก เราก็กางเต็นท์อยู่ตรงนี้
เราจะได้อยู่ตรงนู้น
ไหนตรงไหนลูกกางเต็นท์ตรงไหน
ตรงนู้น
อ๋อไปเดินนำไปหน่อยค่ะ ระวังนะระวังลื่นนะ สำหรับที่นี่นะครับภูจอมเปี้ยว นครศรีธรรมราชเส้นทางค่อนข้างออฟโรด สำหรับใครที่ชอบ Enduro ออฟโรดก็ work ครับนี่เรากางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้ วิวหน้าเต็นท์ก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็พอมีหมอกให้ชมกันนะครับ ส่วนลานกางเต็นท์ก็ กางได้หลายหลังอยู่นะครับ มีโซน ข้างบนตรงนั้นตรงนี้ ตรงนี้สามลานเฉพาะตรงนี้แล้วก็ที่ผมกางอยู่ก็ อีกหนึ่งเป็นสี่ห้องน้ำก็มีข้างบน ที่นี่มีไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ แต่เห็นพี่เขาใช้ได้ทั้งคืนเลย นี่ครับ ห้องน้ำตรงนี้เลยหลังคา ถ้าใครกางข้างล่างก็อยู่ใกล้ๆเลยครับสะดวก อากาศเมื่อคืนถือว่าเย็นเลยครับ ประมาณ ยี่สิบ สิบเก้า องศา ฟิลดีมาก หลังจากที่ตื่นเช้าชมวิวกันเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็กินอาหารเช้ากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เริ่มที่จะเก็บเต็นท์เก็บสัมภาระกันต่อ มีโปรแกรมลงไปอำเภอพิปูนเป็นอำเภอข้างข้างของอำเภอฉวางอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละครับวิวของภูจอมเปี้ยวก็จะประมาณนี้ครับ ภูจอมเปี้ยวเป็นป่าชุมชนนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ป่าชุมชนของอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบสไตล์ โฟร์ wheel Off-road ทางก็ไม่ได้โหดมากครับ กำลังดี ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ส่วนตัวผมถือว่าชอบครับที่นี่ เดี๋ยวมีโอกาสผมกลับไปใหม่แล้วคิดว่าจะกลับไปนอนสักสองคืนครับ คือชอบมากครับ สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนก็ตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีไปริมน้ำที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยครับ ฝากเพื่อนๆติดตามคุณครูพาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ